พี่น้องที่รักทั้งหลาย พ่อคิดว่า เด็กหลายคนในสมัยปัจจุบัน อาจจะรู้สึกเบื่อ ไม่มากก็น้อยกับคำสั่งของพ่อแม่หรือว่า ครูบาอาจารย์ที่บอกให้เขาทำสิ่งนั้นและก็ห้าม อีกไม่ให้ทำอีกสิ่งหนึ่ง พวกเขาคงจะได้ยินคำสั่งคล้ายๆกันบ่อยๆเช่น บอกว่า รีบทำการบ้านให้เสร็จ ปิดโทรทัศน์ แล้วก็เข้านอนเสีย หรือว่าหยุดดูมือถือแล้วก็มาทานข้าวได้แล้ว อะไรทำนองนี้หรือว่า ตื่นนอนได้แล้วแล้วก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัว มารับประทานอาหาร แล้วก็ไปโรงเรียนอย่าไปโรงเรียนสายนะ หรือว่าห้ามคุยกันในห้อง เวลาครูสอน หรือว่าเข้าวัดก็ห้ามพูดคุยกัน หรือว่าเวลาเข้าวัดก็ต้องปิด เสียงโทรศัพท์ด้วยอะไรทำนองนี้ แล้วก็ยังมีคำสั่งอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เราได้ยินเป็นประจำทั้งในโรงเรียนในบ้าน หรือว่าแม้แต่ในวัดของเรา แต่แตกต่างจากบรรดาพ่อแม่ทั่วๆไป หรือว่าแม้แต่คุณพ่อของพวกเราด้วย ดูเหมือนว่าในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าของเราเนี่ย พระองค์ทรงพอพระทัย ที่จะ สรุป สิ่งที่พระองค์ทรงต้องการบอกกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ รวมทั้งพวกเราทุกคน ที่อยู่ที่นี่ด้วย พระองค์ทรงสรุปไว้ในคำสั่ง หรือว่าบทบัญญัติ เพียงข้อเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ ให้ท่าน รักกัน พระเยซูเจ้าทรงมอบบัญญัติใหม่ นี้ แก่บรรดาศิษย์ของพระองค์ในระหว่างอาหารค่ำ มื้อสุดท้ายในคืนก่อนที่พระองค์จะทรงถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการตรึงบนไม้กางเขน ก่อนหน้านี้พระองค์ได้ทรงสัญญาว่าจะส่งพระจิตเจ้า ลงมาประทับอยู่ท่ามกลางพวกเขา เพื่อสั่งสอนและก็นำทางพวกเขา หลังจากที่พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว แต่เวลานี้เป็นช่วงเวลาของการ พบปะกันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่พระองค์จะทรงจากโลกนี้ไป พระองค์ทรงปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะบอกพวกเขา ถึงสิ่งที่ อยู่ในส่วนลึก ของดวงพระทัยของพระองค์ และพระองค์ก็ทรงกลั่นกรอง สิ่งดังกล่าวนี้ออกมาเป็น ถ้อยคำสั้นๆเท่านั้นเอง เรารักท่านทั้งหลายอย่างไร ท่านก็จงรักกันอย่างนั้นเถิด อันที่จริง บทบัญญัติแห่งความรักเนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นสิ่งที่ชาวยิวในสมัยนั้นทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันดี เพราะมีการพูดถึงแล้วในพันธสัญญาเดิม อย่างเช่นหนังสือเลเวนิติเนี่ย ซึ่งเป็นหนึ่งในหนังสือ5เล่มแรกของชาวยิวเนี่ย ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างชัดเจนว่า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แต่ความใหม่ ของบทบัญญัติที่พระเยซูเจ้าทรงพูดถึงเนี่ยอยู่ตรงประเด็นที่ว่า มาตรฐาน ของความรักดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่ตัวเราเองละ นั่นคือเหมือนรักตนเองไม่ใช่เหมือนรักตนเองละ แต่พระเยซูเจ้า คือมาตรฐานของความรัก ที่เราต้องมี พระองค์ทรงบอกว่า เรารักท่านทั้งหลายอย่างไร หรือ เหมือนดังที่เรารักท่าน พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องรักกันและกัน หรือว่ารักเพื่อนมนุษย์ทุกคน เหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงรักเราแต่ละคน แล้วพระเยซูเจ้าทรงรักเรา อย่างไร และก็รักเรามากแค่ไหน เพราะคิดว่าถ้าเรามองไปที่ไม้กางเขน ที่พระองค์ทรงถูกตรึงเนี่ย เราก็จะรู้คำตอบทันที โดยไม่ต้องการคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น เพราะ บนไม้กางเขนเราทราบว่า พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงรักเรามาก มากจนกระทั่งยอมสิ้นพระชน เพื่อไถ่บาปเรา ผู้ซึ่งเป็นมิตรสหายของพระองค์ นี่คือบทพิสูจน์ของพระดำรัส ของพระองค์ที่บอกว่า ไม่มีความรักใด ยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเองเพื่อมิตรสหาย ถ้าความรักคือการให้ใช่ไหมเราทุกคนยอมรับว่าความรักคือการให้ พระเยซูเจ้าเนี่ย ทรงให้เราแบบสุดๆให้จนไม่รู้ว่าจะให้อะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะพระองค์ทรงให้ แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์เอง เพื่อความรอดพ้นของพวกเราแต่ละคน แน่นอน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ เราจะรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย ตามมาตรฐานของพระเยซูเจ้าไม่ใช่เรื่องง่าย การรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองเนี่ย ก็ถือว่ายากพออยู่แล้วล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเพื่อนมนุษย์ของเราคนนั้นน่ะเป็นคนที่ทำให้เราต้องเจ็บช้ำน้ำใจ แต่พระเยซูเจ้า พระองค์เนี่ยพระองค์ทรงต้องการยกระดับความรักของพวกเราแต่ละคนเนี่ยที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยให้สูงขึ้นอีก ซึ่งเป็นเรื่องยากกว่า เดิมเนี่ยหลายเท่านัก แต่ไม่ว่า จะยากเย็นและก็แสนเข็ญแค่ไหน นี่คือคำสั่งของพระเยซูเจ้า ถ้าเราปฏิบัติตามคำสั่งนี้ พระองค์ทรงบอกว่าเราแต่ละคนเนี่ย จะกลายเป็นมิตรสหาย ผู้ซึ่งพระองค์ทรงรักมากกว่าชีวิตของพระองค์เสียอีก เราต้องเข้าใจว่า สำหรับพระเยซูเจ้าแล้วเนี่ย ความรักต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ใช่ เป็นบางสิ่งบางอย่าง ที่เราจะมีหรือว่าเราจะทำก็ได้ หรือเราจะมีหรือไม่ทำก็ได้ แต่เป็นบางสิ่ง ที่เราต้องมี แล้วก็เราต้องทำให้เป็นภาคปฏิบัติเป็นรูปธรรมด้วย เพราะ ความรัก เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์ ดังที่พวกเราทราบกันดีพระเจ้าพระบิดาของเราทรงเป็นความรัก และพระองค์ก็ทรงสร้างเราแต่ละคนซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยขึ้นมา เพื่อรัก และก็รับใช้พระองค์และก็เพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วย ในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้ายังทรงชี้ให้เราเห็นอีกด้วยว่า ความรักที่เราต้องมีต่อกันและกันเนี่ย มันเป็นคล้ายๆกับ เอกลักษณ์ หรือว่าเครื่องหมาย หรือว่า เครื่องแบบของการเป็นศิษย์ ของพระองค์ ถ้าเราสวมใส่เครื่องแบบแห่งความรัก เราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกัน ในบรรดาผู้ที่ติดตามพระองค์ ถ้าเราไม่สวมใส่เครื่องแบบดังกล่าวนี้ เราก็จะอยู่นอกกลุ่ม และก็ยิ่งกว่านั้น ความรักที่เราต้องมีต่อกันนี่แหละจะเป็นเครื่องหมายที่ทำให้คนอื่นรู้ว่า เราเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคริสตชน ชนของพระคริสต์นั่นเอง พระองค์ทรงบอกเราอย่างชัดเจน ถ้าท่านมีความรักต่อกัน ทุกคนจะรู้ว่า ท่านเป็นศิษย์ของเรา ลองคิดดูนะ ถ้ามีพระสงฆ์สองคนเนี่ยที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเนี่ยเดินมาด้วยกันนะ คนหนึ่งใส่เครื่องแบบพระสงฆ์ใส่เสื้อหล่อยาวๆเนี่ย อีกคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนกับคนธรรมดาใส่เสื้อคอกลม ใส่กางเกงยีนเนี่ย เดินมาด้วยกันเนี่ย เราสามารถที่จะคาดเดาได้หรือว่า รู้ได้ทันทีว่าคนที่ใส่เครื่องแบบน่ะเป็นพระสงฆ์ ส่วนอีกคนหนึ่ง เราอาจจะคิดว่าเขาน่าที่จะเป็นเพื่อนของพระสงฆ์คนนั้น มากกว่าที่จะเป็นพระสงฆ์ด้วยกัน เช่นเดียวกันเพราะคิดว่า ความรัก ที่เรา ต้องมีต่อกันและกันและกันเนี่ย จะเป็นเสมือนกับเครื่องแบบที่ทำให้คนอื่นสามารถแยกแยะ เราเนี่ย จากกลุ่มอื่นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มที่ ยังไม่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องที่รัก ความรักที่พระเยซูเจ้าทรงมีต่อเราเนี่ย อันที่จริงนะ ไม่ควรเป็นเพียงแค่มาตรฐาน ที่สูงส่ง ที่เราต้องพยายามไปให้ถึง แต่ควรเป็นแรงผลักดัน แรงกระตุ้น หรือว่าแรงบันดาลใจ สำหรับความรักที่เราต้องมีต่อคนอื่นด้วย นักบุญเปาโล และก็บานาบัส ซึ่งเราได้ยินเรื่องราวของท่านในบทอ่านเนี่ยวันนี้นะบทอ่านแรกในวันนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราในเรื่องนี้ เมื่อท่านทั้งสองเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจ จากความรัก และก็คำสั่งสอนของพระเยซูเจ้า ท่านรู้ดีว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อพวกท่านเนี่ย ทั้งสองได้เดินทางออก ไปในดินแดนที่ห่างไกล ประกาศข่าวดีแห่งความรักยิ่งใหญ่ ของพระเจ้าให้ประชาชน ในดินแดนต่างๆเหล่านั้นได้รู้จัก แม้ว่าต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคและก็ความยากลำบากมากมาย จนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดโดนเบียดเบียนข่มเหง โดนเฆี่ยนด้วยแส้โดนจำคุกสารพัด พวกท่าน ก็ไม่ได้หวาดกลัวสิ่งใดทั้งสิ้น เช่นเดียวกันกับบรรดามรณสักขี ทั้ง7แห่งสองคอนของพวกเราเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ ทั้ง7ได้ยอมสละชีวิตเพื่อเป็นพยาน ถึงความเชื่อของตนเป็นพยานถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขา พวกเขาตระหนักถึงความรักอันหาที่สุดมิได้ของพระเยซูเจ้า เพื่อพวกเขาและก็เพื่อมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ จริงอยู่ การปฏิบัติ ตามบทบัญญัติแห่งความรักเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย สำหรับพระสันตะปาปาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพระคาร์ดินัลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพระสังฆราชก็ไม่ง่าย สำหรับพระสงฆ์ก็ไม่ง่ายไม่ง่ายสำหรับทุกคน พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเข้าใจเรื่องนี้ดี เพราะฉะนั้นพระองค์จึงประทานศีลมหาสนิท ซึ่งจะมีเด็กบางคนที่จะรับศีลมหาสนิทครั้งแรกในวันนี้ ศีลมหาสนิทดังที่พวกเราทราบกันดีเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งความรัก พระองค์ให้ศีลมหาสนิทแก่พวกเราแต่ละคนเนี่ยเพื่อ เป็นเครื่องมือ ช่วยเหลือพวกเรา จำไว้เสมอว่าการมาร่วมมิสซา และก็การรับศีลมหาสนิทนะซึ่งเป็นพระกายและก็พระโลหิตของพระเยซูเจ้าเนี่ย จะช่วยเราแต่ละคน ให้ละไม้คล้ายกับ พระเยซูเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเราจะสามารถรักเพื่อนมนุษย์ เหมือนที่พระองค์ทรงรักเราแต่ละคน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน